คลิปนี้ผมจะมาสรุปในเรื่องของส่วนควบของทรัพย์ แล้วก็ข้อยกเว้นของส่วนควบครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา 144 145 แล้วก็มาตรา 146 อย่างสั้นๆนะครับ ในมาตรา 144 เนี่ยในเรื่องของส่วนควบของทรัพย์นะครับ ก็คือส่วนที่มีความสำคัญในความเป็นอยู่ของทรัพย์นั้นนั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่น บ้าน ในส่วนประกอบของบ้านเนี่ยก็จะมีเสา มีประตู มีหลังคา ซึ่งส่วนพวกนี้ถือว่าเป็นส่วนประกอบอันสำคัญของบ้าน ถ้าเกิดมีการแยกออกจากตัวบ้านเนี่ยก็ย่อมทำให้บ้านนั้นเสียหาย เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหลังคา เป็นเสา เป็นหน้าต่างเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนควบของทรัพย์นั้น ก็คือตัวบ้านนั่นเองครับ ผลของมันก็คือเจ้าของบ้านก็คือเจ้าของทรัพย์เนี่ย ย่อมมีกรรมสิทธิ์ในส่วนควบของทรัพย์นั้นนั่นเอง ทั้งหมดเลยเจ้าของทรัพย์นะครับ ซึ่งสังเกตง่ายๆนะครับ ส่วนควบก็คือส่วนที่มีทรัพย์ตั้งแต่2ชิ้นขึ้นไปเนี่ยประกอบรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับ นี่ก็เรียกว่าส่วนควบ หลักที่สำคัญก็คือเจ้าของทรัพย์เนี่ยย่อมมีกรรมสิทธิ์ในส่วนควบของทรัพย์นั้นครับ ส่วนมาตราที่2นะครับ มาตรา145 เป็นเรื่องของไม้ยืนต้นแล้วก็พืชล้มลุกครับ ตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆก็คือต้นมะม่วงนะครับ ซึ่งเป็นต้นที่มีอายุยืนยาวนะครับ หรือต้นยางพาราเป็นต้น ตรงนี้ไม้ยืนต้นก็ถือเป็นส่วนควบกับที่ดินนั้นที่ไม้นั้นขึ้นอยู่ครับ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับพืชล้มลุกหรือธัญชาตินะครับ เช่นต้นข้าวต้นข้าวโพดนะครับ ที่เขาปลูกเพียงชั่วคราว แล้วก็มีการถอนเก็บเกี่ยวไปนะครับ อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นส่วนควบกับที่ดินนั้นนะครับ ข้อยกเว้นของพืชล้มลุก ซึ่งพืชเหล่านี้สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้หลายครั้งในปีเดียวครับ มันจะแตกต่างกับไม้ยืนต้นนั่นเอง ต่อไปมาตราที่3นะครับ เป็นข้อยกเว้นของส่วนควบครับ หลักการสำคัญก็คือ เป็นทรัพย์ที่ติดกับที่ดินหรือโรงเรือนเพียงชั่วคราว ตรงนี้จะไม่ถือเป็นส่วนควบกับที่ดินนั้นครับ เป็นข้อยกเว้นในเรื่องของส่วนควบ ซึ่งจะใช้บังคับกับกรณีที่มีการปลูกสร้างโรงเรือนบนที่ดินของผู้อื่น โดยมีการอนุญาตก็คือมีสิทธิ์ที่จะปลูกได้นั่นเองนะครับ ถ้ามีสิทธิ์ที่จะปลูกได้เนี่ยบ้านจะไม่ตกเป็นส่วนควบกับที่ดินนั้นนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างนะครับ ไม้ยืนต้นที่ปลูกโดยมีเจตนาเพียงชั่วคราวเนี่ยไม่ถือว่าเป็นส่วนควบครับ ไม้ยืนต้นเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปอย่างเช่นต้นมะม่วงนะครับ ถ้าต้นมะม่วงต้นนั้นเนี่ยมีเจตนาที่จะปลูกเพียงชั่วคราวแล้วก็ต้องถูกตัดออกไป อันนี้จะไม่ถือว่าเป็นส่วนควบครับ หรือจะเป็นกรณีที่บ้านที่ปลูกบนที่ดินที่เช่า หรือบ้านที่ปลูกโดยได้รับความยินยอมจากเจ้าของที่ดินเนี่ย ก็ไม่ถือเป็นส่วนควบครับ สมมุติว่ามีที่ดิน1แปลงนะครับ แล้วผมเนี่ยได้ปลูกสร้างบ้านบนที่ดินผืนนี้โดยได้รับอนุญาตจากเจ้าของที่ดิน เพราะฉะนั้นแล้วโดยหลักแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้จะไม่ตกเป็นส่วนควบกับที่ดินผืนนี้นะครับ เพราะว่าผมได้รับความยินยอมจากเจ้าของที่ดิน ก็ถือว่าไม่เป็นส่วนควบครับ นี่ก็เป็นหลักสำคัญของมาตรา 144 145 และก็มาตรา 146 ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดถูกใจแล้วกดแชร์ไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ